ก็แม่
อ่าแล้วแม่นี่คิดจากมั่งอยู่ว่าถามก่อนถามก่อน
อยากมั่งหั้นแหล้วมาหักยังบ่ได้นั่นบ่ได้คนเครื่องลงมาใช่เพิ่นไป้เมียนเครื่อง
โอ แล้วคิดว่าอ่ะสิสิเฮ็ดห้องนอนห้องน้ำเรียบร้อยเพิ่นบ่จากมั่ง
แม่เลยว่าบ่จักแล้วแล้วแย่งอยู่คู่มือว่าจะมั่งจะมั่งอยู่บ่มีผู้มั่ง
โดยโดย กราบสบายดีสบายดีพี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิมชาแนลคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยแวะเวียนมามื้อนี้ก็มาที่ทาง เฮือนซ่านบ้านซองน้องเสาหล่าพี่น้องเอ้ยน้องอุทัย มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งป๊าดติโตพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ อ่ะต่อเติมใหญ่ขึ้นมา อ่า กลัวเฮือนกลัวซ่านอีกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็เฮ็ด อ่าห้องอยู่ห้องนอนห้องน้องอุทัยว่าซั่นว่า เอาพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวเตรียมตัวจองไว้เลยบัดที่นี่ อ่าไผเด้สิได้เป็นเขยอ่า พ่อตู้เตื้อกับอันว่า แม่ตู้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปไปโอ้ไปล่มไปอ่า เว้าไปแอนกันก่อนอ่าทางผู้ใดคือคักคือแน่แท้เอามา อ่าเฮ็ดมาสร้างให้น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็จังได๋ก็เอาสิ่งนี้ที่นั่นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ กราบขอบบุญขอบคุณกราบขอบบุญขอบคุณอ่า เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่หลายๆทางเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามา อุปถัมภ์อุ้มสู้ของน้อง น้องอุทัยน้องสลาเฮาจนมาฮอดมื้อนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยก็ลุงก็ดีมุกดีใจเนาะที่น้องเพิ่น อ่าได้จบได้งามปานนี้ ไปพี่น้องไปไปเว้าไปร่มน้ำกันมาที่นี่เฮา พุ่นพี่น้องเอ้ย ต่อออกมานี่ประมาณโอ้ยบ่แม่นเก้าเมตรพุ่นบ่พี่น้องบ่แม่นเก้าเมตรก็หลายเมตรเติบอยู่ลุงว่า เออโตมาชุดชวนผู้พี่ โอ้ยนอ อ่ะ ขอตูดเบิ่งน้ำสร้างก่อนก่อนสิเบิ่งตัวเบิ่งตนเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ อืม น้ำสร้าง อ่าตัว เพิ่นอ่าเริ่ม เฮ็ดอันนี้แหละ
พูดบ่ได้แล้วนะ
ฮะ โดยเป็นได้ไดเป็นได้ไดสบายดีพ่อ โดยเป็นได้ไดแม่สบายดี ผลน้องสละ
บ่ได้นะเลยน้ำ
เอามันบ่ได้บ่ เอาไอ้บ่ได้พ่อกันแต่เหิงกันยังรอคือเก่าอยู่โดยสบายดีเนาะ คือเก่าคือเดิม
นี่เนาะ
คือเก่าคือเดิม
ต่อออกมานี่จักเม็ดไอ้จักจักเม็ดอันนี้นะ
เดี๋ยว ต่อมาอีก หกหรือหกเมตรเจ็ดเมตรตัวนี้
ตัวนั้นนี่สี่เมตรปลาย
เจ็ดเมตรไปฮะเออสี่เมตรเจ็ดสิบ
สี่เมตรเจ็ดสิบมาล่อตัวนี้อีกเจ็ดเมตรกว่า
ต้นบ่อตัวนี้แปดเมตรพูดแหละ
ป๋อ อุทัย
แปดเมตรปลาย
ว่าอีหลีคันเมียลุงไล่หนีก็ขอมานอนน้ำในเด้อนางเด้อ ขอชนขอเศร้าได้ได้ช่วงนี้นะ ป๋อ พี่น้องเอ้ยดีใจน้ำน้องสลาน้ำขอบคุณขึ้นซานแม่ อ
มาโลดนืะเราสิไล่ไปใช้บ่อันเมียน่ะบ่
ม โน่ยเว่าบ่ได้ได้แม่บางเทื่อก็ได้ ใส่เงินเก่งคือลูกแต่เขาสั่งก็มีได้
ก็ผัวหากับผัวไก่แล้วว่าเงิน
ไป
อ่า ไปใส่บ่เห็นหน้ามา มาช่วงหนึงอยู่เนาะไทยเนาะ
บ่อยบ้านเดิม
โดยกินได้ล่ะ เอาแม่ อ่าได้เฮือนใหม่แล้วว่าที่นี่เนี่ยพี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นอ่าคอมเมนต์เข้ามาเลยหลังนี่มื้อใดสิอ่าลื้อสิอันนี้
สิลือ ยังตัวนี้
ฮะ
สิลือ
บ่แล้วมันเพิ่นว่ามัน มันบังอ่าภูมิฐานเฮือนหลังใหม่ เพิ่นว่ายันมันมันมันแบบว่ามันฮวงจุ้ยมันบ่ดีฮวงจุ้ยมันมันบ่งามเพิ่นแบบว่า
ก็แม่นอะไร
คันได้เฮ็ดใหม่แล้วเพิ่นก็อยากให้เฮ็ดหลังใหม่ไปเลยเพิ่นบ่อยากมีสองหลังหั่นน่ะ เพิ่นก็ว่าตัวนี้น่ะเพิ่นอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นว่ามัน
มาเลียวมาแต่พวกนี้
เปิดรับลมรับอันนี้เข้ามารับความโชคดีเข้ามา เว้าถึงกับเพิ่นก็เฮาก็เลยว่าเออเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวสิถามพ่อตู้กับแม่ตู้เบิ่งว่ามื้อใดเพิ่นสิม้างว่า เพราะว่ามันงำกันเด้เนาะแม่เนาะเพราะว่าหลังคาตัวใหม่มันตกถึงหลังเก่าเด้
โดย ก็แม่นแหละตกถึกหลังเก่า
โดยแล้วบัดนี้เพิ่นก็ เอฟ ซี เพิ่นก็เลยเห็นแบบว่าพี่น้องไทยหลายคู่หลายคนไทยอะไรเพิ่นเห็นอะไรแบบว่าเพิ่นว่ายันว่ามันบ่งาม
ก็แม่น
อ่าแล้วแม่นี่คิดจากม้างอยู่ว่าถามก่อนถามก่อน
อยากมั่งหั่นแหละมาหักยังบ่ได้บ่ได้คนเครื่องลงมาแล้วไทยคือไป้เมียนเครื่อง
โอ แล้วคิดว่าอ่ะสิสิเฮ็ดห้องนอนห้องน้ำเรียบร้อยเพิ่นบ่จากม้าง
แม่เลยว่าบ่จักแล้วแล้วแย่งอยู่คู่มือว่าจะมั่งจะมั่งอยู่บ่มีผู้มั่งค่ะ
โดยโดย
นี่เขา
โดย ลงมาพี่ลงมาตูดพี่เจ้านะ
กูจะมั่งคนเดียว
ให้เขาขึ้นไปอันโอ้เขาอ้วนช้ำน้ำหนักหลายช่วงนี้ ถล่มลงมาพอแห้งนะไทยเนาะ นั่งสาวหลายกินต้มมาม่าง่วยอยู่
เมื่อวันอาทิตย์นี่แหละสิมั่งลูก
อ่าเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาหลายคนนะแม่เพิ่นว่าเพิ่นว่ามัน อ่ามันแบบว่า อ่า มันหงำมอยง่ายแบบว่ามันมันมัน
มันงามตัวนี้แหละ
โดยเพิ่นว่าโดยคาดว่าเอาตัวนี้ออกแล้วมันสิแปลนเนาะแม่เนาะ
ไป
มันแปลนหมดเลยแหละว่าที่มันก็ว่าง่ายก็สิ
เมื่อวันอาทิตย์แหละแม่เสียลง
โดย
เสียออก
อ่ามาเลยคำตอบแล้วพี่น้องไอ้แม่แล้วว่า
เออ
เราอยากมากอยู่แต่ว่าอยากมากอยู่เนาะพ่อเนาะ
มั่ง
มากเนาะ
โควิดเอาออก
มั่งมั่งมีเนี่ย
คือว่ามัน อ่าเฮือนหลังนี้มันหันหน้าใช่กับตัวนี้นะแต่เพิ่นว่ามันมันว่ามันสิ
ก็แม่นนะ
ว่าง่ายว่าภูมิฐานเฮาตัวเก่านี่เพิ่นบ่อยากให้
เออ
ให้มีแล้วเพราะว่าเฮา
มันบ่งามเนาะ
บ่ง่ายว่าเฮาเฮาอยู่แบบนี้มันอยู่ทุกข์มาหลายปีแล้ว
แม่น
เออ
อันนี้มันโชคความโชคดีเข้ามาใหม่แหละมันอ่าว่าง่ายก็รับสิ่งใหม่ๆ
เออแม่ว่าเจ้า
วันอาทิตย์
แม่น
เข้ามา
นี่มั่งเลยวันอาทิตย์
ลมพัดมาก็มีแต่สิ่งดีๆงามๆว่าง่ายซะ
เออวันวันที่นะวันที่
โดยกับตัวนี้ก็ว่าง่ายก็อ่าคันเฮ็ดตองมาแล้วเบิดนี้โอ้ยซัมพ่อซัมแม่สิอยู่
เออ
อ่ะถามอีหลี มีเลยว่าอันหลานเคยสิมาจงมาจีบนี่
บ่มีแล้วสาธุสาธุสาธุ
ฮะ
อย่างถามแต่
<laughs> ไทย มีคนคุยแล้วบ่น้องล่ะ โอ้ได้เฮือนงามเรียบร้อย หาเนื้อคู่เด้อนางเด้อวันที่นี้เด้ออย่าเฝ้าเอาว่าหยอกซื้อลุงก็ได้ อ่า อืมน้องไม้น้องตอกบ่ได้ไปหาบ่
โอ้ย
ก็มีได้อยู่พอแกง
บ่ได้พ่อแกง
นี่
ซี่ไปซื้อได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปหาได้น่ะมื้อนี่เบิ่งตานี่จะนอนเว้นหลายเด้อช่วงนี้เด้อยามมื้อคืนน่ะนอนแน่ยามมื้อคืนน่ะ
เนาะ
โอ้คันเว้าความจริงนี่ยิ้มไปชื่อ
นี่มันไปเอาหมากในห้องเอานี่เรา
มากยังพออันลุง
มังมี
มังมี่
มังแง้วเอาบ่
มังแงวเฮาซื้อมาอยู่เมื่อกี้นี่
อ๋อ
เนาะมังแงวมังแงวบ่เอามังแงวน่ะเดี๋ยวสิยากลุงยากลุงไปปีนนี่กะ
เอา เอามังมีเนาะ
มักมี่กินง่ายๆมีบ่มังมี่น่ะ
มังมี มีมี
แล้วแต่มังมีหมากวานนี่
อื
เอาไว้
ม โดยโดยโดย
ไปไปหาเนาะ
โดยโอ้ยจังซี่เด้อ เอฟ ซี ก็สิว่าคันคนอื่นมาบ่ได้หยังลุงมาได้ได้ได้นี่
ให้มากู้มาเนาะ เออให้มากู้กับเบา
ฮะ โดยโดยโอ้ยขอบคุญขอบคุณพ่อ
สองสองอันหนึ่ง
โดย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 เจ้า
ไปเอาเลยนะ
อืมดีใจนะแม่ดีใจนะนะ
ให้แล้วก่อน ให้แล้ว
เห็ดหลังใหญ่หลังโตขนาดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ พังทางไหนทางไหนมาทางไหนมา มาแต่ทางไหน
จะว่าแม่ก็บ่ฮู้มา
บ่ไผไผไผมาเฮ็ดให้ซะนะ
จะบุญ
สะบุญ โอ้ย พี่ลึกพี่ล่ำอีหลอพี่น้องเอ้ยลุงอายเลยวันนี้อุทัยเอ้ย อ่ะอายเจ้าเลยนางไง อ่าฮะอายแล้วบ่กล้ามาตัวไปเบิ่งคืนลุงเนี่ย อ่าตัวเห็นแล้วตัวเห็นแล้วคืนลุงเนี่ยตัวเบิ่ง ป้าโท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  อ้าวอย่างไรก็ดีใจนำเนาะ มีมื้อนี้ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องย้อน เอฟ ซี หรือว่า
เดี๋ยวเจ้าได้พามา
ย้อนผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่าลุงก็นำพาอ่าความ
เจ้าได้ดึงมาก็จะได้นะทุกคน
โดยตัวนี้ก็คือเห็นแรกเลยเห็นน้องสละเพิ่นเป็นคนลุมันโอ้ยซุมื้อนี่ จักดุจักมันบ่ได้มาตามเนาะจักเป็นแนวใดซุมื้อนี่ ลุมันคือเก่าอยู่บ่ถามอีหลี
ไปก็บ่ได้ไปก็โทรนำ
ไปแล้วเพิ่นก็โทรนำไผโทรนำน้องล่ะ
บุญเขามาไผเขามาก็โทรนำ
อ๋อโดยโดย
เขาไปเก็บแดกๆมันยังนำมาฮอดผูป่าป่าขี้เหล็กผู
โอ้
เขาบ่มีความสุขไปหา
เจ้าบัวนะ ฝนตกก็พากันแทน
มีความสุขไปหาบ่ได้
หากำลังความม่วนว่านำเขามาเลย
อืม
นะบ่
โดยโดย
หอมนี่
โอ้
ว้าดงมาเลย
มือเนี่ยฝากเลยเด้อนี่แหละนี่ฝาก
เอ้ยโดยโดยสำนักก็ดีใจแล้วพ่อเอ้ย
นี่แหละ
ไอแอนะไอแอน้อยใจได้แอนะมาเฮ็ดซุมื้อบ่ได้กินจักเทื่ออยู่ว่าจักขนาด ไอแอนี่ไอรถ ไอรถหรือบ่
มันเบิด
แม่นบ่ไอ ไอรถบ่ ปี๊บบ่อยู่ไปพาเด้อหน้าเด้อไปพามาใหม่เด้อ
แนว
เมื่อวานนี่ก็กินมา
บ่มา จักเทื่อ
จำบ่ได้ที่เพิ่นที่ไอ้
บ่ได้แล้วบ่เห็นกันเถิงเลย
อ่าโธ่
แล้วมามื้อนี้แล้ววิ่งเลี้ยว
อายางเนาะ
กินแล้วบ่เอ็มลงเอ็มร้อยสบุญเข้ามาได้ซื้อเอ็มร้อยมาให้อยู่บ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะใครอยู่ดอกสะสบายกระเป๋าไปหลายเตอะพี่น้องเพิ่นว่ากินแล้ว
นี่
คันได้แล้วว่าฉันได้กินนี่พอแห้งอีก
ยังพอพอเจ้าเรื่องไว้
บ่ยซื้อเอา เออเจ้าเจ้าเจ้า
กินจนไข่พอเจ้านะ
กินยัง
เต็มร้อย
นี่เอ็มร้อย
อย่ากินหลายเด้อพ่อเด้อเอ็มร้อยเด้อมันบ่ดีต่อสุขภาพเด้อ
บอกเราเรา
อ่าเฒ่าๆคือเจ้าอย่ากินหลายได้ได้ครึ่งสู้กำลังน่ะ กินแล้วก็บ่เฮ็ดหยังปั่นจักรยานเล่นนี่ซื่อ อ่าฮ้อนฮ้อนอุทัยดีใจนำเด้อนางเด้อเฮ็ดห้องห้องเจ้าเฮ็ดห้องเฮ็ดหม้องใดนางๆนั่นน่ะ โอ้นี่บ่แม่ อันได้แล้วเดี๋ยวทางอันนี้นี่สิสิสิปูบ่ ปูกระเบื้อง
จักเล่นแม่ก็ยังบ่ฮู้
ต้องถามอ่าไอ้รถบ่ไอ้รถ
เออถามผู้ใด
ถามเจ้าของผู้ผลิตผู้ใดเนาะ
เจ้าของโครงการเนาะ
อันดินนี่นี่เอามาแต่ใช้ดินนี่นะ
จักกระจกเท่าใด เขาว่าจกแถวอัน น้องเดิน
โอ้คืองามแท้เหรอ
ไป
บ่งน้ำน้ำลง
ไป ไปดูลุงเหิมเลย
โดย โดยไว้หั่นแหละไว้หั่นแหละป๊อใส่สดกระสอบพี่น้องเอ้ยนึกว่าเป็ดเขาสิว่าโอ้ยลูกไปซื้อเป็ดทางไหนมาเขาสิว่าทางไหนผมมี ห่อใส่กระสอบมันเป็ด โดยโดยโดย อ่าไอ้รถนี่ค่าสร้างไอ้คิดเท่าไรเจ้านี่ชุดนี้
อันนี้บ่ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
โอ้เฮ็ดทุกอย่างเลย พร้อมขึ้นอยู่
อ๋อหอดแต่โบก
ฮอดแต่โบก กั้นห้องกั้นอย่างเลย
กันหอกันยังโบกเทพื้น
อืมตัวนี้มันหลังตัวนี้มันหลังใหญ่กว่าตัวนี้บ่คือราคาคือต่างกันนะเติบ
อ้าว หลังใหญ่กว่านี้เลยเนาะสร้างว่าได้
เด้
อ้าวก็หลังนี่ก็ซ้ำกับห้องนี้นี่
โดย โดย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 
อ่า
น้องยังไม่ได้ว่าอย่างเลยอ้ายนะโอ้
ก็เพิ่มขึ้นมาอีกเด้หั่น
เออเพิ่นยันเลี้ยงลูกน้องหมูกุ้มเลยพี่น้องเอ้ยยันเลี้ยงน้องลูกน้องหมูกุ้ม ถามมาดีกินข้าวยังกับยังมานี่นะ
ลาที
แบบนี้ประตูรับตอบเลยเด้
โอ้ ปลากระปงปลากระป๋องมาเตียงท้องลืมเลยบ่ซุมื้อนี้ไหน
บ่ให้มีปลากระป๋อง
มุ้ย
เบิดเลยเด้
บ่มีบ่
บ่
โอ้พี่น้องเขามาหาก็บ่ได้เอามา
เบิด
บ่
ฝากมาต้อนบ่
บ่บ่มีปลากระป๋อง
อ่า
ไม่ได้เอาขนมมาเนี่ย
โดยโดย
บ่
โดยโดยโดยเอ้าเพิ่นเห็นน้องอุทัยยังเป็นสาวสำน้อยอยู่เพิ่นก็เอาขนมมาต้อนแน่เนาะนางเนาะ นี่น่ะนั่งกินข้าวเปียกง่วยง่วยอยู่กินนี่อิ่มเนี่ยก็บ่มีหยังนะพี่น้องเอ้ยนี่ สีแขกแล้วเขานอน เว้าบาปแล้วที่ไทย <laughs> เพชร คือเว้าคอยเว้านิ่มแท้ซุมื้อนี่
นั่นแม่น้องมัน
ฮ้อนเนาะแม่เนาะ
มื้ออื่นนี่บ่วันศีลเนาะ
แม่นมื้ออื่นวันศีล
คือบ่ตกว่าฝนเนาะ
ฮะ
ว่าตกใส่วันศีลคือบ่ตก
แม่นะลูกเหอะไว้ตัวเฮาเอามื้อเช้านี้มันซีเฮาอุตส่าห์เก็บดอกไม้ไว้ท่าว่าว่าบ่แม่น
โอ้ยซาผู้เฒ่าไทยเอ้ย
เอามื้ออื่นแน่วันศีลเนาะ
โดยโดยแม่นมืออื่นมืออื่นแม่มืออื่น
สิบสิบสี่มื้อนี้
คนลงเรื่องมาเราไปที่ลงหัน
มืออื่นโดย เจ้าเจ้า
เฮาอุตส่าห์
เออแต่มั่งมันก็มั่งบ่ยากปานใดนะแม่เนาะ
บ่ยากเลย
โอ้ยบ่ได้ยากดอกมากอันเอาทั้งนั้น
เจ้า
คอซองลงนะปูลงวุ่นๆโลดแหละนี่จัง
มากแล้วยากมากนะ
โดยโดย
ลงทางใดแหละยังว่า
มันดอกมันเลย
มันหลอกบ่ได้เนาะ
โน่ดอกเบิดแล้ว
มาก
วันอาทิตย์นี่แหละ
คนบ่
ตัด
สิเอาลงแม่ก็ยากอยู่
แล้วพูดเอา มีผู้
โดย บ่อันนี้ก็คันว่าอันนี้นี่เฮาว่าม้างเลยเอารังกะสีหยังมันนี่ไปเฮ็ดคอกไก่คอกหยังก็ได้นะแม่
ได้
นะแม่เนาะ
เออ
เอารังกะสีเอาแป้นเอาหยังมันไปเฮ็ดคอกไก่ซะ
เออ
แล้วก็สินี่สิไปเห็ดข้อไก่ข้อเป็ดแล้วนี่
เอาให้ไก่ให้หยังอยู่ โดย
คน
พูดแล้วลงไปเห็ด
นี่พ่อเยอะไว้อยู่
โดยเฮ็ดอยู่ลุ่มบ่ โดย น้ำนี่เดี๋ยวเฮาขออนุญาตถามอันน้ำสร้างมันมันเจาะบ่ได้บ่พ่อแม่
ได้อยู่ได้เหรอ
เจาะบ่ได้เพิ่น
ฮะ
ได้
เพิ่นว่าเพิ่นเจาะบ่ได้แล้วก็จักสิว่าแนวใด
เอาเอาใหม่ก็
เพิ่น เพิ่นขุดบ่พ่อน้ำบ่หรือว่าแนวใด
โอ้ยขุดลงไปน้อยเดียวหนึ่งเพิ่นไปพ่อหินแบบนี้อัน มันก็บ่ได้คือว่าซี่ดอกเนาะ
มันยาก
มันหักเพิ่นหักหญ้าเพิ่นว่าดินตับหมูไปซังแล้วเพิ่นว่าบ่มีน้ำมีเท่าหนึ่งน่ะเพิ่นมาเว้าว่าขุดได้ว่ะ
เออ โดยโดย มันสมัยนี้มันเอาเครื่องเจาะบ่ได้บ่เครื่องเจาะเอา
ไม่
เจาะแล้วก็ยังบ่เห็นได้ลูก
ไม่
แบบว่าเครื่องแบบว่าเครื่องแบบว่าบ่แม่น
จักแล้วเนาะอันลงไปนั่นนี่แหละ
แม่นเฮาเอาสว่านเจาะนั่นตัวนั้นได้รถอันเอเอ
บ่ ถ้าลงไปนั่นนี่เพราะว่าเอาอันน่ะ
โอ้ยเนาะ เอาหยังเนาะ
รถจอเขามาเจาะเจาะจากทางใหญ่ลงไปจังสิแต่เรื่องบ่จักเนาะ
แน่ๆเฮาอย่างว่าเนาะ
เอา
อ๋อมันมันบิดชั้นดินดานหน่อยเนาะ
รถ
เออ
บิดบิดหิน
เอาจอ
ก็จะ
ก้อนน่ะ
เอารถตัวนั้นมาจอเอารถอันนั้นมาจอแล้วก็ถม
ได้
โดย
เลยบัดนี้จอถ้าจอได้แล้วก็ถมเลยบัดนี้
แม่น เจาะลงไปเลยมันพอน้ำแล้วถมเลยหน่อยเนาะ
ถมเลยบัดนี้
อ่าจักว่าได้บ่จักเพราะว่า
แต่ว่าสิคักบ่บ่บ่จัก
มันบิดมันบิดชั้นเนี่ยเขาเอิ้นดินมันไข่ลังเนี่ยเนาะ
แม่แหละมันวิทย์ท่านในหินตัวนี้เลยเด้นี่หินตัวขยะเนี่ย
เออ
โดย
แต่ว่าสิได้
อาจสิมีส่วนน้องว่าน่าจะเป็นไปได้นะ แต่ว่าเอาใส่พ่อที่ว่าเพิ่นว่าเฮือนหลังนั้นเพิ่นเจาะเจาะขุดลงไปสิบปลายเมตรนึงคือได้ซะ
เขาละสิบสิบสองเมตรละพอนะ
ได้ เออ
แต่แต่ว่าหังหังแม่เจาะเท่าไหร่ได้ซะ
ได้
อันนี้น่ะ เพิ่นว่าว่าเจาะลงไปมือนั่นท่าน
แม่แม่
ได้เม็ดหนึ่งว่าบ่บ่ได้บ่ได้นะหน่อยเดียวหนึ่งเพิ่น
ไป นี่
เอ
พูดขึ้นมา
มองแม่แล้วเอา
อ
ตะกี้ก็ได้แปดเม็ดเลย
บางหุ่น
บ่ฮอดเมตร
เด้
อืมอืม
ซ้ำติ แล้วไผสิดำเนินงานต่อบัดนี้
จังว่านี่แหละฟังเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่น
มีอยู่
มีบ่พ่อมีก็หามา
เอา เอามือจ้างเอา
เอาก็เว้ากับสบุญแล้วทางสผู้ใหญ่สบุญเพิ่นยกเลิกแล้วว่าซะ
มาแล้ว มันเริ่มรู้นะ
ยังบ่ทันแล้วเด้อ
โอ้ยเว้านำเฮาในช่วงนี้จะเว้า
เจ้าบุญเจ้าบุญ
มีเงินติดกระเป๋านี่บ่ฮอดแสนนี่นี่จะมาเว้าซั่นซี่ซะพ่อเอ้ย
เจ้าบุญจังหาง
ยังเว้าอยู่ พ่อผีบ่ตามหลังยังเว้าอยู่เดียวนี่นะ โอ้
นี่
ยโพดโพยังเว้าช่วงนี้ช็อตลีลอไม่แม่นว่าช็อตดอก อีหลี
เดี๋ยว
มันเกียมมันเลยเนาะ
อีหลีไอ้รถเลยช่วงมื้อนี่เกียมอีหลีไอ้น้องยอมรับเลยช่วงนี้นะ
พ่อ
ไม่จะเกียมเลย
พ่อที่ว่าเดี๋ยว
ไม่จนเกียม
พ่อที่บอกว่าเดี๋ยว
โดยโดย อ่าก็ลองเบิ่งลองเบิ่งก็จะให้มัน
เออ เออ
อ่า
แม่
แล้วมันทั่วนี่แหละให้มันจบมันงามพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ก็นี่ก็
เออ
โอ้ยซำนี้ก็ถือว่างามสุดแล้ว
เอองามแล้ว
อ่าตัว
พ่อได้อยู่
ดีใจนำน้องสาวหล่าพี่น้องเอ้ย ฮะ
พ่อไม่ได้แย่บ่นะ
ดีใจนำพ่อดีใจนำแน่
แน่ แน่แน่
เพิ่นว่า
โอ้ นี่แต่น้ำน้องสาว
โดยโดยโดย โดยดีใจน้ำเบิดสุคนแหละ
บางคน อืม
อื
ดีใจนำเบิดทุก
ม
โอ้ย
คนนั่นแหล
โดยโดย
มัน
ะโอ้ย
เออแม่งมันเดือด
มีแห้งเลยบ่
เออแล้วผัดไม่ได้มันบ้างเนาะเดือด
เดี๋ยวลมพัดนี่เตะทิ่มเลยตอนนี้เนาะ
ได้ยังไง
ไปขุดเล็กก็บ่ได้แหละลูกเอ้ย
เออเห็นมั้ย
เอาไปขุดเฮ็ดหยังมันเมื่อยก็สิไปเฮ็ดหยัง
เขาบ่ให้ไป
ฮะ
เขาให้ไปว่า
บ่ให้ไปก็หาหน่อไม้หน่อมันเก็บผักหักหน่อไม้ขาย
เออ
บ่มีบ่หาเงินเลย
ฮะ
ได้เฮือน
เฒ่าคือเจ้านี่ก็เศร้าเลยให้ลูกให้หลานหา
แม่น
โอ้ย
อ่า
ว่า
พูดแหละเดือนนั้น
พอไปแล้วก็ไปน้ำหลังเฮา พอหลักไปแล้วก็ถามเอา
โดย มื้อวันอาทิตย์นี้เนาะแม่เนาะสิให้เพิ่นจัดการเนาะ
สิเอาลงดูเลยวันอาทิตย์
เออ
โดยโดยโดย
ประเด็นมา
เพราะว่าอ่า เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า
ก็แม่
อ่าลุงคืออ่าเห็นเฮือนน้องอุทัยอันว่า
เขาพูดบอก
อ่าเฮือนหลังเก่าน่ะเพิ่นคือบ่รื้อบ่ม้างเพิ่นว่ามันมันอ่า
แม่ก็ยังลืออยู่แม่ก็ยังเห็นเบิด
ว่าง่ายๆว่าคันเฮาขี่รถผ่านเข้ามาได้เห็นแหละมันเห็นมันเห็นเบิดหลังนั่นนะแม่
แม่นแหละ
อ่าหลังเก่ามันบัง
แม่ก็ว่าอยู่มือ
บังทิวทัศน์บังอันว่า
มือวันอาทิตย์เนี่ยเอาลงนั่น
อ่าเพิ่นเอิ้นว่าอ่าว่าภาษาไทยเพิ่นอัน
ให้เด็กน้อยเอาลง
อิหยังน้อแบบว่า ความดีสิเข้ามาหั่นแหละ ถ้ามากลงไปมันก็สิกบจบสีงาม
เออ ไว้นอก
แม่มากลงไป
เออ
อ่าว่าง่ายๆก็คือตัวนี้คือว่าว่าเฮาอยู่ลำบากมาหลายปี
คือมันสิแปลนเบิดแม่ว่ามันบาง
เออ
แล้ว
แม่นเลย
อ่าอยู่ด้วยความลำบากแต่ตัวนี้อยู่ด้วยความโชคดีปีนี้
แม่แม่แม่
ก็ถือว่าโชคดีแล้วเข้ามานี่กับพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ได้ปะได้ถิ่ม
เออ โชคดี
เอฟ ซี เพิ่นก็
เออ
ยังติดตามอยู่
เออ
แม่น
ก็เพิ่นให้ความสนใจอยู่ว่าง่ายๆซะ
แม่ก็อยากลงมือวันอาทิตย์เนี่ยสิเอาลงนี่
ก็โอ้
พอยังอยู่น้ำ ผู้ใหญ่ไอ้ลูก น้ำสางให้มันรู้ให้มันเรื่องมันแล้วนี่
โอ
เว้าไปจัง
้ บ่บ่ได้ได้ตัวน่ะ
จะบุญเราบอกให้ขุดอยู่ก็ไม่ไปขุดแหละ
อ่า สบุญเราเราให้ดำเนินงานอยู่แล้วทางสบุญน่ะ
อืม
มันมีอยู่แล้วงบทางสบุญน่ะแม่นเจ้าน่ะไปหามาคนขุดเนาะแม่เนาะ
ก็เพิ่นบอกก็หาแน่ คนมาขุดนะ โอ้ยเว้าบ่เข้าใจเราบ่เข้าใจซ้ำ
โดยนี่เว้าง่ายคือคนไทยบ้านโคกนี่
อืม
เว้าง่าย นี่เด้
มันโก้งนะ
มันโคกมันโคกจะโคกใดวะนี่
โค้งใหญ่
<laughs>
โค้งใหญ่
แม่ว่าเนี่ยมันนั่นน่ะเพิ่นก็ว่าให้ขุดลงต่ออยู่
โดย
หากมันบ่มีผู้เฮ็ดให้นะเขา
อื
อันนี้
เว้า
ม
มีเหตุสั่งกันต้องกลัว
เขาเขาด่า
ฮะ
มันมาด้อยกันนี่แหละ
เขาด่าก่อน
อันอยู่ดีๆเนี่ยบ่ได้นะ
นี่
คนที่บ้านนะ
หยอกกันไป อันมาหยอกกันอยู่
อ่าฮะ
บ้า
พอปานนั้นนี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามเนี่ยเจ้ากับเพิ่นเป็นเสี่ยวกันมาจากปีพอ
บ้า พ่อมันเที่ยว
ตั้งแต่ ตั้งแต่มาอยู่สวรรค์แล้วอันพ่ออันนี้นะ
พ่อมันเที่ยว
โดยโอ้ย
บักบัวทรง
โด
ย้ายลงมาตั้งแต่หัวค่ำกับแม่นมาพ่อโลดได้กับผู้
ยโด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 ย
ถ้าไม่เที่ยว
นี้
เออเออแล้วมันที่นี่มาชนิดชิดเชื่อกันแต่เฮิงเลยบ่
เออ
โอ
มามาบ่อยเนี่ย
้ โดยโดยโดย
ป้ามา
ตามมาน้ำเจ้านี่นะ
นี่ เออเมียมัน
เราคอยบ่มา
หมดแล้วอ๋อ
ลูกคอยย่างมาเอง
ลูกบัวทรง
อื
มันโอเอะกัน
ม เมื่อกี้นี่แซวแซวอยู่เนาะเมื่อกี้เนาะ
คนสิเย็บปากคนนี้
โอ้โห
เอาเลยเจ้าเจ้าชวนไหมชวนไหม
แม่นเพียงแต่คนผู้นี้นะ
แช่
อันนี้บ่ หักแพงกันเท่าเท่ามื้อนี้
ข้าวมือนี้
นี่
ตึกปลาเก่งพี่น้องเอ้ยนี่นะ
อันจะออกกันอยู่แบบนี้
ทำ ทำ มึงกูก็ขายนี่ลุงเนี่ยนำ
โดย
อัน
กันเนี่ย
โอ
มือกุดอันนี้ก็คอยพ้บจนว่าจะตายจนคอยก็จนไห้ย้อนอันมือกุดนี่
หูเนี่ย เล่น นี่เป็นบ้าจน ร่างกาย
แล้วสิว่าได้ได้ไอ้ขึ้นไปละ
เป็นบ้ามา
เออ
กะ เออบายบายหมู่มันต่างที่เนาะล่อสวรรค์แลน
เด้อ โอ
ไป้แปะใส่แบบนี้เยอะมันรีดอันนี้เพื่อนโอ้
โอ้อันสาเหตุนี่พ่อแล้วอันที่นี่มันมัน
เห็ดลงเรื่อย
ล่อล่อเบียดกัน
เห็ดลงเรื่อยเขาเอาล่อสวรรค์นั่นนั่นเด้
อ๋อเลย โดยโดย
ย่อไม้อันนี้ลูก
โดยโดยมันเบียดกัน
แล้วก็ขึ้นไปแล้วเพิ่นเป็นนั่นพวนเอาไม้ก็นั่นดิ
อื ม โดยโดยโดย
ขึ้นไปบายบายโอ้เบื้องมันบ่บายบายมันเบื้องบายบายยังติ
อ่าตัวห่อนเนี่ยพี่น้องเลย <laughs> พุ่น
เบื้องบ่บาย
บางหุ่งบางหุ่งนี่ก็บ่ได้มาหลายมื้อนี่ก็ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ใหญ่น้ำก็บ่ทันบัดนี้อย่ายอกเจ้า อ่าทางพี่แปดเมตร ทางพี่สี่เมตรกว่าพี่น้อง
เอาไป ลุงแม่ไป
อ่าก็ว่าง่ายก็มีสิมีสองห้องเนาะห้องน้ำห้องใน
ไป
ครบเฮือนคงเฮือนครัว ครบหมดเลย อืมถือไปได้ดอกเดียวอุทัยศิดาตามหลังลุงหั่นน่ะ
บ่ด่าดอกลุง
เดี๋ยวว่าบ่พ่อลุงหลายมื้อแหละอ่าคิดจากด่าในอกในใจ เอาทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากด่าก็ด่ามาแล้วได้นางเอ้ย ช่วงนี้น้อมรับเบิดช่วงช่วงนี้นะ มักมี่พี่น้องเอ้ย เอาสิเมื่อป้าได้ได้บ่นี่สิเมื่อป้าได้ได้
มาไพ่บ่เอาบ่มาไพ่
บ่มือใหม่ก่อน
มักขนุน
มักขนุนอุทัย อ้วนขึ้นได้ซุมื้อนี่นะอ้วนขึ้นได้
เขาว่าเขาจ่อยว่าเขาอ้วน
อ้วนขึ้นจอยในใจ
เขาว่าเขาจ่อยยังว่าเขาอ้วน
จอยมองไหนวะอาลันไปโรงเรียนนะแม่เนาะ
บ่หนาอยู่ในเฮือนหันลิ้นเกม้
โอ คักแล้วสนะ
เจ้าชูเจ้าได้
เจ้าเจ้าเจ้า วันอาทิตย์เนาะพ่อเนาะสิมั่งเนาะเฮือนนี่เนาะ
ดูดู
โดยโดยโอเคโอเคไปเมื่อลุงเมื่อได้นั่ง โดยแม่สบายดีเด้อทางพุ่นไอ้รถเมื่อได้ได้เด้อ เจ้าเจ้ามื้อหน้าสิแวะเวียนมาพุ่นแหละอ่าขึ้นเฮือนใหม่น้องอุทัยพุ่นแหละ เอาขึ้นอีกรอบนึงเนี่ยมันสองหลังนี่นะ
คือมาคือเฮิงแท้
ฮะ โอ้ยบ่หยอกสิดอกแม่มีเวลาก็แวะเวียนมาคือเก่าเมื่อเลยพอเด้อโดยเจ้าสบายดี
สบายดี
มาก็บ่มีในฝากในต้อนเลยพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตเบิ่งสิดอก
ยายานะ
ไม่เคยยัง
เออเพิ่นยังเก่งกินดีก็ลุงชั่วมื้อนี่นะจ้ำแจ่วพริกอยู่เฮือนนี่ลอกกระเจียว
ใครจะจับเจียวจะใช้ดอกกระเจียวน่ะลาย
เขาให้อยากไปหาดอกกระเจียวอยู่
บ่มีหลายอยู่ได้
ดูค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านหนองพุ่งนี่เดี๋ยวเฮาสิซื้อมาฝากกันมื้อรุ่นก่อน
ป้าตัวอยู่บ้านนงคุม
แม่มักอยู่บ่
โอ้ก็มักเลยนอนหนึ่ง
โอ้ยโอเคโอเคเจ้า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 เมื่อเด้อนั่งเด้อ รักษาได้เด้อสิวได้นานนะ
โชคดี
<laughs> ไปเด้อพ่อเด้อโดยเจ้าสบายดี ไปพี่น้องเอ้ยมาอ่าพอดี เอฟ ซี เพิ่นถามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากอ่าว่าง่ายๆเพิ่นอยากให้ครอบครัวขึ้นซ่านอ่าพ่อตู้แม่ตู้นี่อ่าหลังเก่านี่ม้างหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นอ่ามันว่าง่ายๆว่าคันเฮาคอยไปสิมันบ่เห็นหลังไหมอ่าว่าง่ายๆก็คืออ่าสิ่งดีๆที่มันมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็อ่าตัวเก่ายังบังไว้อยู่ว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยอ่าอยากให้ลุงมาอ่าถามเบิ่งว่าเพิ่นสิม้างบ่ว่าซั่นว่านะพี่น้องอ่าตกลงว่าวันอาทิตย์นี้พี่น้องเอ้ยสิม้างอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นกันเนาะพี่น้องเนาะคันม้างมันก็สิเห็นเดียวเห็นหลังใหม่มันก็สิจบสิงามอ่าสิ่งดีๆก็สิเข้ามาอ่าในครอบในครัวในเฮือนซ่านน้องอุทัยเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นแหละเพิ่นเป็นอ่าบางคนเพิ่นก็เชื่อในความแบบนี้อะไรพี่น้องเอ้ยก็ที่จริงเนี่ยมันก็บังอีหลีพี่น้องก็มันบ่เห็นมันแทบมิดเลยคันมากออกแล้วมันสิเห็นคักเนาะพี่น้องเนาะเอาจังได๋ก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจพี่น้องเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ระหว่างในประเทศและก็ต่างประเทศที่เข้ามากดติดตามและรับชมช่องลุงเฮิม Channel ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เข้ามาตามคำเรียกร้องตามคอมเมนต์ เอฟ ซี ก็หลายต่อหลายมื้อเลยล่ะแต่ว่าลุงก็บ่ได้เข้ามาได้มีโอกาสเข้ามาก็สิถามให้พี่น้องให้มันเนี่ยมันทั่วอ้าวถ้าเพิ่นมากเรียบร้อยแล้วลุงก็สิเข้ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะเคสนี้ก็เป็นอีกเคสนึงพี่น้องเอ้ยอาทิตย์ตอนลุงเข้ามาก็โอ้ยก็ยังอ่าลำบากได้แล้วพี่น้องเนาะก็ยังสู้น้องอึ้งบ่ได้ตอนนี้ก็โอ้น้องอึ้งนี่สุดๆในเขตที่ลุงเคยพ้อมาไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนไปแล้วพี่น้องสบายดี